สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นฮานอยของวันที่สองกันพี่น้องตรวจของวันที่หนึ่งกันเนาะเป็นจังไดเนาะพี่น้องหมานบ่นอนรัฐบาลพี่น้องแม่มิลาบ่ได้ลงคลิปอันคำนวณเนาะคลิปคำนวณกับเขาหนึ่งเก้าละถ้าพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองจะเขาหนึ่งเก้าอันนี้ทะเบียนรถแม่มิลาเนาะก่อนเลขออกสี่หาวันแม่มิลาเฮ็ดอันนี้เอาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ถามมาบางคนก็บ่กล้าถาม <laughs> ย่านรู้ <laughs> นี่รถจอดอยู่หน้าร้านนะจะได้จอดอยู่หน้าร้านลูกรถคนอื่นเขาถอยมาชนทะเบียนเขาขอบทะเบียนอยู่แบบนี้เนาะเขามาชนอยู่หม่องนี้เป็นรอยอยู่จุดนี้ผ่านมาสี่หาวันบัดนี้ลูกเลยมาฝันอีกก่อนเลขออกฝันว่ารถหายแต่ได้คืนว่าสันลูกว่าเนาะอันนี้เราให้กันฟังได้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันออกแล้วค่อยมาเว้าว่าสิว่าเนาะดีใจนะพี่น้องทั้งกรุงเทพเด้อโทรมาเนาะไลน์มาแม่น้องฝันมาว่าสันฝันว่าสันฝันเห็นรถหายกับรถเขาชนอ่าชนทะเบียนบัดบัดบ่ชนหม่องอื่นเนื้อรถบัดบ่ชนบัดชนแต่ทะเบียนแหมพี่น้องเป็นคือจังห้อยแหลมๆปักลงหม่องนี่อันต่อมาฝันว่ารถหายแต่ได้คืนแม่ถ้าฝันรถหายได้คืนมันจะออกในทะเบียนรถว่าซั่นเขาจัดหม่องนี้หนักเบาหนัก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  <laughs> อันนี้ก็บ่ถือว่าเบาก็ถือว่าปานกลางจุดนี้นี่จุดนี้จังจังหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะโอ้ยสะอ่อนก็ฝันแม่นแท้แม่น้องฝันแม่นจังบัดว่าโอ้ยพี่น้องไทยกรุงเทพคือสิหมานเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเชื่อความฝันพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่างอีกแล้วเฉพาะจิตศูนย์ห้าสอง ศูนย์สองห้าหนึ่งสี่กาชาดหนึ่งสามเจ็ดสองสองพิเศษสามสามสองศูนย์แปดเลขแม่ไม่ลาบ่เข้าได้จะได้เข้าแต่ตัวนี้ล่ะสองหนึ่งนี่ล่ะนี่เข้าสองหนึ่งเนาะแปดหกแปดเก้าหกอยู่หลักเดียวกันสามสามเจ็ดนี่กาชาดนี่ไปเข้าอยู่กาชาดแล้วจะได้สามเจ็ดตรงนี้ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นจ้ะเลขเข้าหน่อยเนาะสองห้าวัสันสองห้าของเฉพาะจิตบ่เข้าเลขเข้าหน่อยคู่มือนี่ขอโทษขออภัยบ่มีสมาธิคือใดบุจุดนี่เกือบบ่มาแล้วจะได้อยู่ วี ไอ พี เจ็ดสองหนึ่งวัสันอันนี้บ่มาเลขเข้าถือว่าบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเข้าสองหนึ่งตัวเดียวตรงนี้หนึ่งเด้แม่นบ่ชอบศูนย์หลักสิบมันว่าศูนย์แปดไปจัดไว้นี่ก็บ่เข้าเอาเฮาต้องแก้มือละมือนี่ค่าตั้งแต่แลน้ำลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งพันนะลูกอีหยังมาฝันแม่นแท้ตะกี้ก็เอาลงเนาะแต่ก่อนเนาะแม่มิลาก็จะเอาอันสูตรคำนวณของรัฐบาลลงแล้วก็จะเอาความฝันลงไปคู่กันนะบัดนี้ของวันที่หนึ่งหมู่ว่านนี่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดคลิปอันคำนวณเนาะจ้ะพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองกะสิเข้าหนึ่งเก้าเต็มๆเนาะจ้ะเนาะตัวกันบ่ได้ดอกพี่น้องมีสูตรเดียวกันคือเก่า ไปได้สามน้อยจ้ะ จะไปจากน้อยก็ไปได้พี่น้องหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้เก้าได้ศูนย์ได้หกหลักหน่วยได้แปดได้หนึ่งได้สามมาสั่นจัดไปเก้าแปด เก้าหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งตัวชอบแม่นละวิ่งรูดจ้ะวิ่งรูดบ่มักเข้ากับพานนะจ้ะพี่น้องเด้อบ่มักเข้ากับพาน วิ่งรูดอยู่ที่เก้า หลักสิบหลักหน่วยของปกติไปได้ทุกน้อยอยาก ไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้ถ้าจุดนี้หลุดมันจะมาคือเก่าหลุดวันเดียวมาเต็มเต็มคือเก่าพี่น้องจุดนี้แต่ว่าเฮ็ดออกมามันจะเป็นแบบนี้เด้อ พิเศษหลักสิบหลักหน่วยอันนี้ปกติได้เก้าได้แปดได้สี่ว่าซั่นหลักสิบได้เก้าได้แปดได้สี่เป็นหลักสิบหลักหน่วยได้หกเจ็ดแปดหก เจ็ดแปด เราแวะๆอยู่นี่ว่าสิหยุดทำงานได้มื้อนี้พี่น้องหยุดทำเลข <laughs> อดบ่ได้พี่น้องก็ทักมาทางไลน์แม่ลงเด้อถือบ่ถือมื้อนี้มันต้องออกละมองนี่ว่าซั่นอยากได้ซี่ตัวหน้าแม่นดอกมีสูตรแล้วก็ได้พะนะ หลักสิบได้เก้าได้หนึ่งได้สอง ได้เก้าได้หนึ่งได้สองแล่นหาตลอตเตอรี่ล่ะพี่น้องหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งหลักหน่วยได้ห้าได้หก ได้เจ็ด มันได้ว่าเลี้ยงลอตเตอรี่ว่าเลี้ยงรัฐบาลแม่มิลามันร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อม ไม่เห็นยัง จัดหนัก วิ่งรูดจะวิ่งรูดยังจะลืมนะวิ่งรูดที่เก้ากับแปดจุดนี้เนาะจ้ะเนาะ จุดนี้จุดนี้พี่น้อง ส่วนกันอยู่แบบนี้แบบนี้เอามาว่างไว้แบบนี้มาว่างไว้แบบนี้เอาเอาตัวเบิ้ลแต่ตัวเบิ้ล เป็นคลิปยาวอีกแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อเบาหลายเสียดายเอาลงให้พี่น้องเนาะ กะความฝันเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนก็บ่เชื่อมันก็ฝันทุกคนแม่นบ่ล่ะ ฝันทุกคนบ่รู้ว่าไผฝันแม่นบ่แม่นแต่ว่าพี่น้องทางกรุงเทพบ่เฮ็ดหยังฮอดมือมาแม่น้องฝันหรือยังบ่เด้ เว้ยเชื่อเด้คุณแอนเจ้าก็เชื่อข่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าลูกฝันแม่นพี่น้องแปดแปดตรงนี้แล้วจ้ะเด้อแปดแปด บ่มีนะมีจำนี่ล่ะเอาเอาลงแปดแปดตัวเดียว อันนี้จับได้เก้าคู่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดพันนะ เอาประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้จะเอาลาวพัฒนาลงให้ได้จ้ะเด้อรอบที่แล้วของวันที่สามสิบเฮ็ดคลิปไว้อย่างดีลืมปล่อยกุญแจพี่น้องเลยบ่เห็นหาหกหกหาจ้อยเอาประมาณนี้จ้าเรื่อยๆกันทุกวันเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าเรื่อยๆจ้า